ตายหมด แกตายแล้ว ถอยตาย แกตาย แกตายแล้ว ทั้งหมดนั่นฆ่าผู้ชายหมดแล้วผู้หญิงมาทำเมีย มันต้องอย่างนั้น แกมาดิ มาดิ นั่งลง นั่งลง หล่อนักใช่ไหม ฆ่ามัน ข้าจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับเอง มาดิ มาดิ พอพอแล้ว
ใจไหมใจไหม
แกใช่ไหมที่เป็นเจ้ามือ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่พอหนุ่มไหว้แล้วตูดจะไม่ติดพื้นเลย ช้าช้าอ้าวอ้าวว่ามาโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เบื่อเบื่อได้ผัวแก่นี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 ่ถ้าไม่เห็นเป็นเพื่อนพ่อนะทิ้งไปนานแล้ว
สัตว์ แหมถ้าไม่เห็นเป็น
เงอะเงอะเงินเงิน
ถ้าไม่เห็นเป็นเพื่อนลูกก็ไม่เอาหรอก สงสารลูกกลัวลูกไม่มีเพื่อน
แหมอย่าว่าเลยเห็นแก่ๆเยอะเมื่อคืนนะทั้งคืนโอ้โห
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวน้องเขาเข้าใจผิดไอ้ทั้งคืนนี่อะไรเนี่ย
อ้าวต้องให้บอกว่าเมื่อคืนทำอะไรอะเมื่อคืนเนี้ย
หาทางขึ้นเตียงไม่ได้อะสิ
ก็รู้ว่าในราชวังนี่มันใหญ่มันโต
เออ
สนุกพอหรือยัง
อ้าว เอาแล้วเข้าล็อกท่านสองท่านแล้ว ว่ามาข้าพระองค์พร้อมจะใส่อย่างเต็มที่
อยากตายใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
โอ้
เดี๋ยวไม่รู้ว่าใครจะตายก่อนใครนะเนี่ย
อย่าพูดแรงเนี่ยพูดแรงก็ไออะดิ
เออ
เออ
พูดใหม่สิ
อยากตายใช่ไหม
เออ
ใครเขาจะอยากตายแล้วพอคุณเอ้ย
เดี๋ยวสองคนนี่เป็นข้าศึกเหรอ
ข้าศึก
อันนู้นข้าอะไรอ่ะ
แม่นี้มีบุญ คุณอันใหญ่หลวง
ค่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ข้าศึกอันนั้นอะไรอ่ะ
ค่าน้ำนม
อ้าว
ถ้าหากว่าจะเล่นอย่างนี้ก็ฆ่าฉันให้ตา จะยังดีกว่า
เดี๋ยวตายแน่
จะตายอยู่แล้วยังมา
ไม่เล่นด้วย
โอ้โอ้
อยากตายใช่ไหม
แหมคนเรามันก็ตายครั้งเดียวใครจะมาตายสองครั้งละพนม
แกไม่กลัวเลยเหรอ
จะกลัวทำไมเล่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เด็กเล็กเขาดูอยู่
เออมันไม่ผ่านเซ็นเซอร์นะ
จี้บางอย่างเซ็นเซอร์ทุเรศ
ถือปืนเออถือมันถูกถูกต้อง
เออเอากลับไป เงี้ย เออ ปืนลั่น
โอ้
ต้องเรียกลูกพี่เอาละ
มีลูกพี่ด้วยเหรอเนี่ย
บีสิ
อันนี้ลูกน้องอะสิใช่
ลูกน้องลูกพี่
โอ้
ลูกพี่
นี่เขาโชว์วันละกี่รอบคะ
ไม่รู้เออ
เออถามจริงอะ เออเหมือนคนบ้าไหม เจ้าอยากคอขาดหรือไง ฮะ เออเอาฝันดีหรือฝันเด่นวะ
อันนี้
ไอ้ดี
อันนี้เล็ก
เล็กเล็กไอ้นี่เล็ก
เล็กแต่เวลาเวลาใครถามก็ชอบบอกว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่
ฝันดี
เจ้าเล็กฝันเด่นนั่นฝันเด่นเอ็งล่ะ แสดงว่ามันอายเล่น เมื่อกี้ไอ้ค่าน้ำนมยังกล้าเล่นเลย ได้ข่าวว่าเมืองนี้นะอุดมสมบูรณ์จริงเหรอวะ
จริงครับ
อาหงอาหารต้นมงต้นไม้ผักผลไม้ก็เยอะ
เยอะ
ทะเลที่นี่ทะเลน่านน้ำเขาสวย
แต่ผมไม่ชอบ
เจ้าไม่ชอบผลไม้เมืองนี้หรอกหรือ
ข้าไม่ชอบอาหารทะเล
เฮ้ย ไม่ชอบอาหารทะเลเจ้าไม่ชอบอะไร
ข้าแพ้กุ้ง
กินกุ้งแล้ว
ปากบวม
เป็นผื่น
ตัวบวมผื่นเป็นผื่นหมดเลย
แพ้กุ้ง
แพ้วันเมื่อวาน
ทำไม
มี เมื่อวานแฟนพาไปดูลิเกเป็นผื่นเต็มเลย
เฮ้ยดูลิเกจะเป็นผื่นได้ไง
ไปดูกุ้งสุธิราช สาลาย
กินกุ้งไม่ได้เลย
ก็ดีนะ
กุ้งมันแพง
ฮะ
กินกุ้งไม่ได้เลย
เพราะอะไร
กุ้งมันแพง
เขาไม่มีตังค์
ฮะ
เขาไม่มีตังค์ไงกุ้งมันแพง
ก็กุ้งมันแพง
แค่นี้เอง
เออ
แค่นี้
ไมเคิล
ฮีฮี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เขาชื่ออะไร
ตำแหน่งเขาคือไมเคิล
ลักษณะรูปร่างผิวพรรณเขาเหมือนหรือ
ลักษณะครับถ้าเรียกในวังเมืองของผมเนี่ย
ครับ
ไมเคิลเขาจะงี้เลย
พอเรียกปุ๊บ
ไมเคิล
ฮีฮี
เรารู้แล้ว ไมเคิล
ฮีฮี ลกแข็ง
ไมเคิล
ฮีฮี
อะไร
ลกแข็ง
อะไรอ่ะ
ลวกหอยแข็ง
โอ้ มันก็ต้องมีกันบ้าง บ้าบอคอแตกจะห่างทุกวัน ไม่ใช่ชาลีแชปปิน สี่ตีนยังรู้พลาด
นักปราชญ์ยังรู้พัง
กองขยะมองดีๆก็มี
มีศิลป์
ศิลป์อะไร
ศิลปะ
อะ
ผมว่าผมว่าจะหยุดตั้งแต่กุ้งสุธิราชแล้ว
เขาเรียกว่าน้ำขึ้น
ให้รีบตัก
น้ำลด
เก็บของ
เมื่อกี้ไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทัน
ฉันไม่ต้องนัดต้องแนะพวกนี้มันมาโดยอัตโนมัติ เอาละ
เข้าเรื่องดีกว่า
ถูกต้อง
หมดกันแล้วใช่ไหม
วันนี้
มาทำอะไร
เป็นวันดี
เราจะต้องเข็นครก
เหนื่อยจัง
เออมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข็นครกนี่เหนื่อยจัง
อ่า
ตำน้ำพริก
เผ็ดจัง
โอ้เผ็ด
เห็นช้างขี้
เหม็นเหม็นจัง
อ๋อ
ไอ้พระราชาคนนี้เนี่ยมันไม่เข็ดอย่างนี้มันต้องเขียนเสือ
แปะคางทูม
เขียนเสือแปะคางทูม เอาละ
ได้ข่าวเมืองนี้ลูกสาวสวยมากเลยครับ
จริงเหรอ
เพอร์เฟก
ลงจากเก้าอี้ซะลงเดี๋ยวนี้ ยอมยกบัลลังก์ให้เสียดีๆจะได้ไม่ต้องมีการนองเลือดเกิดขึ้น